โอ้ยไอ้เหี้ยถ่ายไม่ทันแม่งเอ้ย กัดยัง
กัดมันหลุด ร้อนอ่ะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็
กล่าวสวัสดีตวีดัดสวัสดี
กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ <coughs> ทำไมกูต้องมาเปิดในป่าอยู่ด้วยวะ
มา
มาอะไรนะ วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้มาตกปลา
วันนี้ก็เป็นคลิปชิวๆเนาะ นี่สภาพหมายอันนี้เรียกเป็นหมายเนาะ หมายคลองนะครับตรงนี้เป็นน้ำค่อนข้างใสวันนี้เราจะใช้เหยื่อกระดี ใบหลิวอะ เดี๋ยวให้โอชิมัดแล้วก็ตกเดี๋ยวจะผัดกันถ่ายไปผัดกันตกโอเคถ้าชอบไม่ชอบก็เม้นบอกพี่ด้วยนะครับคลิปนี้มันเป็นคลิปที่แบบ โคตรชิล ก็คือเราว่างแหละเราก็มาถ่ายกัน แต่คือเอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่แบบชอบตกปลาเนาะชีเนาะ เราตกปลากันอยู่แล้วแต่ก่อนนั้นเราตกปลาคือตั้งแต่ พี่ไปทำงานก็ไม่มีเวลาตกเดี๋ยวตอนนี้โอชิกำลังมัดเบ็ดอยู่ อ้าวก่ออะไร ลองฟาดดูครับน้ำใสๆตรงนี้ อันนี้จะเป็นคลองยาวไปนู่นเลย
มา มา มาช่วยหนูก่อนนะ
อันนี้หมายโคตรสวย อันนี้ตีกลางน้ำได้เลย เหยื่ออะไร
ไม่หลิว
ใบหลิวเป็นไรอ่ะ
แต่ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้
ไหน
หนู หนูจะหนูจะโง่เนาะเอาวางอะไรไว้ตรงนี้ และ
โอเคเดี๋ยวเราลองมาตีกัน ดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
มาดูนะเราต้องเงียบเงียบ
นี่นะไอเนี่ย ฮะ
เราต้องเงียบเงียบ
เราต้องเงียบๆใช่ไหมใส่แมสด้วยไอ้เหี้ยปลาอะไรตายแล้วน่ะ
ใช่เหรอ
เออลุมตอดกินเต็มเลยหมดเลย
เออเออนู่นน่ะ
ปลาหรืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู มองเห็นว่า เห็นไหม เปลี่ยนเปลี่ยนนะนะเห็นไหม
นี่ เอาชี้จับเออ
นะ
จับมา จับมาดีๆนี่เอาเอามาเห็นกล้องตรงนี้ เออนี่ โอเคเมื่อกี้เราได้ปลาปลาอะไรวะ
ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกตรงนี้อีกนี่อันนี้เป็นฮะ
เดี๋ยวหนูโดดน้ำให้ดูเราเล่น
โดนก็ตายดินี่นี่นี่อันนี้เป็นคลองธรรมชาติยาวไปเลย มีชะโดมีปลาช่อนมีปลาดุกปลาสะแงะ มีดิ อาชีถือเบ็ดมา เฮ้ยมันมีเบ็ดฟิตด้วยเว้ย
เออว่ะ
นั่นไง
เบ็ดฟิตจุดไว้แบบ
อันนี้ของเจ้าของนาเขาหรือเปล่า
แต่ไม่น่ามีไม่น่ามีตัวเบ็ดว่ะมีวะ
มีดิ
ไหนวะ แต่ไม่มีเหยื่อ นะ
นั่นไงตัวเบ็ด
ไม่มีไหนวะ
ไม่มี แสดงว่าเขาตัดเหรอ นี่ วันนี้ดูทรง ดูทรงไม่น่าจะได้ปลาถ้าได้ยังไงเดี๋ยวพี่ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าคลิปมันเป็นค่อนข้างที่จะแบบยาวนิดนึงมันต้องใช้เวลาในการหาตัวนะครับเพราะว่าปลามันเป็นช่วงน้ำขึ้นเนี่ยเนี่ย น้ำมันขึ้นมาใหม่เว้ยทุกคน น้ำมันยังใสอยู่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว ช่วงแบบที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จอะนั่นแหละตอนนั้นอะ คือตอนนั้นอะปลามันจะรวมกันไงมันจะกินดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวจะให้โอชิตกดีกว่าพี่อะจะไม่ตกละมันร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วยอาชิตกเลย
เอ็นจะหมด
นั่นน่ะลอยหัวอยู่น่ะลอยหัวอยู่น่ะเห็นไหมเห็นไหม
เออว่ะ เฮ้ย
ลูกคอลูกคอลูกคอ ไปไปชี้ชี้ตกไปตกไป
เฮ้ย ไม่ไม่ถึง
นี่นี่นี่เห็นไหมลอยหัวอยู่เนี่ยลอยหัวอยู่เนี่ยฮะ
เอ็นหมด เอ็นจะหมดเอ็นไม่ถึง
เอ็นจะหมดละเข้าไปเข้าไปย่องย่องเข้าไปย่องย่องเข้าไป เออย่องเข้าไปย่องเข้าไป มันเลี้ยงลูกมันอยู่เหรอ
เออ
ใช่ไหมอุ้ยตัวดำปื๊ดเลยอะ
ตายวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ยสวยไอ้เหี้ยไม่หนีด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่
ตามไหม
เมื่อกี้มัน กัดนิดนึง
เหรอ
เออ
เฮ้ยมีฟองขึ้นด้วยน่ะ
เฮ้ยแต่แต่ไม่ได้วัดเมื่อกี้มันกัด
เหรอเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
เฮ้ยทำไมมันอยู่นิ่งจังวะ
ฮะ
เฮ้ยมันมันเลี้ยงลูกมันมั้ง
สวย อย่างนั้นแหละ วิถีวิถีนักเด็กตกปลา กินไหม
กินวะ
เฮ้ยไม่กินนี่ตื้ออยู่นานเลยเฮ้ยมันก็ว่ายวนอยู่แถวๆเนี้ย
ถ้าเป็นแหนี่ได้แหละ
เออ วันหลังต้องเอาแหมาด้วยนั่นน่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยนะ
น่ะ
ไอ้เหี้ยมันมึนว่ะเนาะ
เออ
มันเฝ้าอะไรมันวะเฮ้ยแม่งน่า
ก็ลูกมันเปล่า
ไซโลเลยเนี่ย
มาไปเอาแหมาไป
ไซโลเลยเนี่ยนั่นน่ะไพขึ้นฟองขึ้นเห็นไหม
เออเห็นเห็น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีตัวตามมันตามชี้มันตามจริงอะน่ะ
แล้วก็ โอ้ยแม่งเลย
ตีใหม่ตีใหม่ตื้อตื้อไปเรื่อยๆค่อยๆปั่นนั่นแหละเมื่อกี้ฟองฟอดเลย มันมีตัวตาม
เป็นโลเลยนั่นน่ะ
เป็นโลยเนี่ย สวย ตีล่อนไปเรื่อย ตื้นไป
ตีตรงตัวมันมันไม่กิน
ฮะ
ตีแบบตรงหน้ามันมันไม่กินว่ะ
ชี้ ไอ้เหี้ยถ่ายไม่ทันแม่งเอ้ย กัดยัง
กัดมันหลุด ดูดิตอง
ไอ้เหี้ยว่าแล้วไง
เฮ้ย เมื่อกี้วัดแบบวัด
ไอ้ดำๆตรงนั้นไม่ไม่ใช่อันอันนี้ไม่ใช่นะนี่นี่มันมันจะว่ายอยู่แถวเนี่ย
แรง
มันจะว่ายอยู่ข้างๆสาหร่ายเนี่ยมันเป็นสาหร่าย ไซโลเหมือนกัน
ไม่หลุดเลย
ไปละ นู่นลูกมันไปนู่นละ จบอดแดก <laughs> ครั้งเดียว
โอ้ วัดช้าไป
วัดช้าหนูไม่ส่งสาย เอ้ยมันส่งไม่ได้มันเป็นเหยื่อกระดี แล้วมันเป็น ปลาช่อนลูกคอกทุกคนแล้วแม่มันตื้นอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เฮ้ยหรือว่ามันยังไม่ไปวะไปอ่ะไปแล้ว อดแดก ไปแล้วนะ ไปแล้ว โอ้โหแล้ววันนี้
เสียดายเลยตัวใหญ่แม่ง
ฮะดู action เหยื่ออยู่ action เหยื่อ
ทันเบ็ดงอนเลย ทันเบ็ดงอเลย
งอยเหรอ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ ดู action เหยื่อปั่นลอยๆหน่อย ดูแอค
เห็นไหม
นี่เห็นเห็นเห็นนี่นี่นี่ เหยื่อมันจะวิ่งประมาณนี้นิดดิบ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 
หมุนมันจะหมุนใบมันจะหมุน
อืม อดกิน โอเค
โอ้แม่งตื้อตั้งเป็นชั่วโมงแม่งหลุดเห
จบ โอเคครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัวนะครับแต่ก็ได้เห็นช็อตเด็ดๆนะครับที่มันกัด กัดเหยื่อของน้องโอชินะครับก็อย่างมากก็ไม่เป็นไรก็เป็นปลาลูกคอกถ้าได้มาพี่ก็ปล่อย
กระโดดแม่งกินแล้ว
เออถ้าเป็นกบกระโดดยังไงก็กินเพราะว่าเป็นเหยื่อลอยไงถ้าได้มายังไงพี่ก็ปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกของมันเหมือนเดิมก็ดีแล้วแหละครับที่มันกัดแล้วเหมือนมันหมิ่นมันจะได้ไม่เจ็บปาก ให้มันไปเลี้ยงลูกมันต่อไปนะครับโอเคฝากกดไลค์ subscribe ให้พี่ด้วยถ้าใครอยากให้มี อี พี สองนะครับก็
ลูกปลาถ้ามันกินเลย
บอกพี่นะครับพี่จะมาทำอีกใน อี พี สองนะครับโอเค
เฮ้ยดูดูอุ้ยเห็นไหม
อุ้ยนู่น อู้เห็นเห็นเห็น ขึ้นตัวเบลเลอร์เลย น่าจะชะโดมั้ง
โอ้แม่เจ้าแห่มาแม่งได้แล้ว